โยไฮนะผมชื่อเบคนะวันนี้จะมาเล่นเกม Identity V นะวันนี้จะมาอยู่กับน้องผมเหมือนเดิมนะน้องผมชื่อท็อปนะเป็นน้องชายของผมเองนะ เดี๋ยวผมขอปรับอะไรแป๊บนึงนะ อาจจะอธิบายเกมแนวนี้ให้ฟังนะผมก็ เดี๋ยวผมขอปรับอะไรแป๊บนึง เดี๋ยวดูก่อนว่าต้องปรับอะไรหรือเปล่าเดี๋ยวผม แล้วก็มากดเริ่มเกมกันเลยนะผม กดครับผม ก็อธิบายเกมนี้ก็มีไอ้ <coughs> ฆาตกรให้ล่าหนึ่งคนนะฆาตกรที่ล่านะหนึ่งคนนะ ส่วนอีกสี่คนเนี่ยให้ปั่นไฟนะปั่นไฟเพื่อ เอาชีวิตรอดจากฆาตกรให้ได้นะ เนี่ยส่วนผมก็นี่ BECK 1412เนี่ยอันนี้ของผมเองส่วนน้องผมก็นี่ฮะ KID นะฮะ ข้างๆเนี่ย น้องเดี๋ยว ผมจะเล่นเป็นไอ ตัวที่มีชื่อว่านักสำรวจนะฮะเพราะตัวนี้มันสามารถย่อส่วนได้ส่วนน้องผมเป็นไอ คนตาบอดนะช่วยแบบ เวลากระเทาะไม้ปุ๊บเราจะรู้ว่าไอ ฆาตกรเรามันเป็นตัวอะไรนะ มาเล่นกันไหมครับวันนี้ก็เป็น ไอ้แมปโรงงานผลิตอาวุธนะฮะ โอ้นี่ ตัวนี้ก็จุดเด่นเลยนะผมคือสามารถย่อส่วนของตัวเองได้นะฮะผมจะทำให้ดูนี่ฮะ คือย่อส่วนของตัวเองได้นะ ก็นี่เขาขอเปิดกล่องก่อนนะขอดูก่อนว่าจะได้อะไร นี่ถ้าเกิดผมย่อส่วนปุ๊บ สักไอเดี๋ยว เนี่ยฮะคือซ่อมไฟฮะซ่อม ปั่นไฟฮะเนี่ยมีทั้งหมด5เครื่องฮะที่ขึ้นอยู่ด้านบนเนี่ยเนี่ยส่วนน้องผมเนี่ยโดนไปละ1คน น้องผมโดนไปละเนี่ย ถ้าเกิดย่อส่วนปุ๊บเห็นสีเหลืองๆไหมฮะสีเหลืองๆนี่ก็คือสมบัติที่เราต้องไปหานะสมบัตินี่คืออะไรก็คือ เราสมมติเราไปขุดสมบัติได้ใช่ไหมก็คือว่าต้องไป พอได้สมบัติปุ๊บมันจะขึ้นสมบัติของเราอ่ะมันคือที่ซ่อมไฟฮะคือตัวเนี้ยจะปั่นไฟเร็วนะ ถ้าเกิดเก็บครบก็ เร็วฮะเร็วๆจริงๆเนี่ยฮะอีก14อีก9เนี่ยฮะ คือระยะของมันเดี๋ยวผมจะขุดให้ดูเอาอยู่ไหนล่ะ เนี่ยฮะก็คือกำลังค้นหาสมบัติฮะ ก็อย่างที่ผมบอกไปฮะคือสมบัติเนี้ยก็คือ ที่เอาไว้ซ่อมไฟนะ แบบ เก็บได้ครั้งทีละ50นะฮะ คือว่าปั่นไฟมากตัวนี้คือแบบแต่ตัวเนี้ยข้อเสียคืออย่างหนึ่งคือ ต้องพึ่งเพื่อนเวลาเราโดนไล่เราจะโอกาสรอดอะน้อยถ้าเกิดเรามีสเต็ปอะเราจะมีโอกาสรอดสูงนะ เพราะผมก็ไม่ค่อยรู้อะไรมากหรอกครับก็เนี่ยสมมตินี่คือสีแดงใช่ไหมสีแดงนี่ก็คือ ฆาตกรเนี่ยฮะก็มันจะบอกตำแหน่งนะเวลาเล่นตัวนี้ว่าฆาตกรอยู่ไหนมั่ง เดี๋ยวผมไปเก็บก่อนนี่อีก50เฮ้ยอยู่ไหนล่ะ ผมขุดเลยแล้วกันเนี่ยอีก50เมตรนะอีก52อีก50กว่าเมตรอะ ก็คือว่าฆาตกรอยู่ใกล้ๆเรานะฮะ ส่วนผมก็ไม่เป็นไรฮะเนี่ยฮะเนี่ยเห็น 50% ข้างล่างไหมฮะข้างล่างตรงไอ้ที่หลอดขีดเนี่ยนั่นแหละก็คือที่ผมเก็บได้ ก็ไม่ยากนะเกมนี้ก็ <coughs> อ้าวน้องผมวิ่งมาละ เนาะอ๋อน้องผมพาฆาตกรมาทำไมเนี่ยเฮ้ยเนี่ยฮะฆาตกรมันจะเป็นไฟแดงๆเนี่ย ฆาตกรตัวเนี้ยคือตัวแรกเนี่ยที่ชื่อลีโอนะฮะเนี่ย ฆาตกรตัวแรกนะน้องผมก็โคตรจังไรเลยรอมาหาผมเฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยนี่ฮะเวลาฆาตกรอยู่ใกล้ผมเนี่ยเห็นหัวใจไหมหัวใจของผมจะขึ้นแดงนะฮะ เว้ย เฮ้ยอย่าเพิ่ง เสียวตูด เฮ้ยวิ่งมาแล้ววิ่งมาสิครับวิ่งมา กระเทาะไม้ไปหนึ่งทีครับผมวิ่งครับผมรออะไรฮะ ไปเร็ววิ่งนะจ้า ก็คือว่าเกมเนี้ยต้องเอาแบบเอาชีวิตรอดจากฆาตกรให้ได้นะ อ่ะไม่เป็นไรน้องผมไปฮิวได้ผม ตัวเล็กเลยแล้วกัน อ้าวเห็นเปล่าเห็นเปล่าฆาตกรอ่ะ จุกจุกจุกฆาตกรอยู่ในบ้านนะน่าจะออกไปนั่นนะ ฆาตกรว่าไงฆาตกรกระโดดแล้ว เฮ้ยอยู่ไหนล่ะเฮ้ยอย่าวิ่งมาฝั่งนี้นะไม่เอานะเฮ้ย ใจเย็นใจเย็นเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น เห็นไหมโน่เห็นเปล่าเห็นเปล่า เอาไปแล้ว teleport ไปแล้ว อันนี้ผมก็ครบได้เก็บครบ100นะสมบัติของผมเนี่ยที่ค้นหาสมบัติมาได้ฮะ เก็บครบ100แล้ว 50% 50% เดี๋ยวผมจะลองไปปั่นไฟดูนะ แล้วมาดูกันนะว่ามันจะปั่นเร็วขนาดไหนเอ้ยผิดทางผิดทางไว้ฝั่งนี้เข้าผิดที่ มาลองปั่นไฟนะคือปั่นไวมากนะคุณผู้ชมดูนะฮะ เห็นไหมฮะ คนอื่นนี่จะปั่นแบบติดเดียวฮะขึ้นแบบทีละนิดทีละนิดฮะแต่ของผมเนี่ยคือเวลาเก็บเนี่ยปั่นเร็วมากฮะ เอาอีก40กว่าเมตรฆาตกรอยู่ข้างหน้าผมครับ อีกเนี่ยไอ้สีเหลืองๆเนี่ยก็คือที่ตามที่ผมบอกไปก็คือต้องไปหาสมบัติตรงนี้ฆาตกรไปแล้วเอาเรียบร้อยใครน่ะใครโดนอ่ะ เอาเรียบร้อยฮะ นักเต้นหญิงนะโดน ฆาตกรยืนนิ่งทำไมวะนะ เฮ้ยใจเย็นใจเย็น เนี่ยน้องผมมาแล้วน้องผมมาแล้วน่ะ ยายตาบอดฮะ เอาน้องผมไปปั่นอย่างนี้เลย ทุเรศจัด โคตรสุดเลย ผมอยู่นิ่งๆเลยเนี่ยผม อุ้ยแหลก ไปแล้วจ้า เฮ้ยมันวิ่งตามมันวิ่งตามอี มันวิ่งตามเฮ้ย อันนี้ก็คืออีกตัวหนึ่งก็คือมันจะเป็นลูกสมุนของไอ้เจ้าลีโอเนี่ยคือฆาตกรตัวใหม่ก็จะปล่อยลูกกระสุนเอ้ยทุยไม่ใช่ครับปล่อย สมุนได้นะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมาแล้วเฮ้ยน้องพี่ใจเย็นเอื้อไอ้น้องพี่โดนแล้ว เฮ้ยมันมาเฮ้ยใจเย็นน้องเฮ้ยอย่าล่ามาดิโอ เฮ้ย เกมนี้มันจะขนลุกอย่างหนึ่งนะเวลามันไล่ตูดเนี่ยคือแบบ เสียวเลยนะอ้าวเพื่อนผมล่วงไปแล้วหนึ่ง อ้าวล้มทับไม้ล้มทับไม้ นะอันนี้ก็คืออย่างหนึ่งนะนี่ ไอ้นี่ที่เขาบอกว่าผู้รอดชีวิตสามารถ เปิดสวิตช์ไฟได้ก็คือเนี่ยครับเปิดเนี่ยฮะก็คือ เราสามารถออกได้แล้วง่ายๆครับปั่นไฟครบปุ๊บเราก็ออกได้แล้ว ไม่ได้ยากนะเกมนี้ก็ต้องมีแบบ step ในการจู๊ของ step ในการจู๊ฆาตกรด้วยนะฮะ ช่วยเพื่อนก่อนเปล่า ไปแล้วกันโด ฮิว ฮิวก่อนก็ได้โอ้โห อ้าวเพื่อนล่วงไปแล้วหนึ่ง เอาช่วยเพื่อนดีกว่าไหมช่วยเพื่อนปะช่วยเพื่อนเปล่า น้องผมเป็นคนใจดีนะชอบช่วยเพื่อนแล้วตัวเองก็ตายแทนได้ตลอดเวลาเลยนะ เพื่อนเราล่วงอย่างนั้นแล้วน่าจะไม่ไหวแล้วมั้งนะ อีก40กว่าเมตรฆาตกรอยู่นะอ้าวเรียบร้อยอะต้องได้แล้วแหละมันต้องช่วยแล้วแหละ เฮ้ย เอาแล้วมันวางลูกสมุนแล้ว เฮ้ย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 ไม่ช่วยแล้ว ช่วยแล้วหนีดิเพื่อนหนีดิ รออะไรอะ เย้ยฆาตกร เฮ้ยตัวเล็กจุกจุกครับผมเอ้ยผมโดนแล้วเรียบร้อย เฮ้ยอย่าทำอย่างนี้ ช่วยผมก่อน จุกก่อนจุกก่อนใครโดนนั่นน่ะผมไม่มีฮิวนะเพราะผมไม่มันไม่ใช่ตัวฮิวครับผมเป็นตัวที่ ย่อส่วนได้ก็คือนักล่าสมบัตินะตัวของผมอะ ผมมีอยู่หลายตัวนะเดี๋ยวถ้าเกิดใครชอบคลิปแนวนี้นะผมจะทำให้อีกนะฮะอันนี้ผมต้องออกแล้วแหละผมไม่ออกเนี่ยผมโดนแน่เลย ต้องจุกแล้วแหละจังหวะนี้ไปแล้วจ้า ไม่อยู่แล้วครับผมสวยชนะผมหลบหนีได้ฮะ โอ้เสียวหมดเลย เกมนี้ผมทำให้ผมเสียวนะเสียวหลังนะ ชนะเป็นที่เรียบร้อยนะผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันให้ด้วยนะฮะสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนเลยนะผมขอบคุณที่รับชมนะผมบ๊ายบายครับ